เกิดนะคะวันนี้นะคะเข้ามาติดตาม
สวัสดีครับ FC ที่นี่วิถีชาวบ้านทุกท่านทุกคนครับพบกันคือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง นี่มีโอกาสได้เดินทางมาที่สำนัก ปู่เทพอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับ เพื่อมาตามแนวทางในการเสี่ยงโชค งวดวันที่ 1 เมษายน 2567 ครับพี่น้องครับ สภาพพี่น้องว่า เอาโชคเอาลาภครับพี่น้องครับ ตามมาครับพี่น้องครับ สวัสดีครับปู่ครับ
ครับ สวัสดีวิถีชาวบ้านบ่าวเซงคานและหวยแม่นในถิ่นเกิดทำกินในถิ่นเกิดครับ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้โค้งสุดท้าย
ครับโค้งสุดท้ายครับอาจารย์ครับ
หมัดเด็ดความฝันของปู่เทพ กราบขออภัยพี่น้อง FC ทุกท่านกราบขออภัยแอดทุกๆช่องนะครับ ปู่เทพไม่ค่อยจะมีเวลาที่จะ ให้ออกสื่อกลาง ตอนนี้พร้อมแล้ววันนี้เป็นวันเสาร์ครับวันที่ 30
มีนา
มีนาคม
67นะ
67
2567 นะครับหวานหายสบายดี ทุกท่านทุกคนนะครับเมื่อคืนฝนตกแค่บ้านโนนดัง บ้านเดียว นะครับสำหรับแนวทางปู่เทพ วันที่ 1 เมษายน
ครับผม
ค่ะ
2567 เลขเด่นที่ ถูกใจทุกท่านคือเลขอะไรเอ่ย ชอบกันทั่วหน้า ทำกินในถิ่นเกิด
ทำกินในถิ่นเกิดน่าจะงวดนี้ของปู่เทพยังอยู่นะคะคิดว่ายังอยู่นะคะ67 68ตอนนี้ยังอยู่นะคะ
ยังไม่หนี
ยังไม่หนีค่ะก็ยังตามอยู่นะคะ
คิดว่าเนาะ ยังตามอยู่
ค่ะ
บ่าวเซงคานก็ไปหลายๆที่กับวิถีชาวบ้าน
ผมชอบ77ครับอาจารย์
ชอบเลขหาม
ครับ
77 เลขตองด้วย
8 877ครับผมชอบ
มาบนนะคะหวยแม่นในถิ่นเกิดบอกมาบน
877 ถ้าพี่น้องคนไหนชอบแอดคนไหนก็ สามารถ จัดตามนั้น
ครับ
นะครับให้ซื้อนะแต่ให้จัดตาม
ค่ะ
บ่าวเซงคานคงเหนื่อยมือแล้วมั้งเนี่ย จะพูดให้เหนื่อยมือเลยเนาะ
สั่นหมดแล้วเนี่ย
นะครับสั่นเลย
ขอชั่วโมงหนึ่งเลยค่ะปู่
สั่นครับสั่นครับ
สั่นเลย
ว่ารู้สึกว่าสั่นครับ
นะครับอีกไม่กี่วันนะครับคงจะถึง สงกรานต์แล้ว เป็นวันปีใหม่ไทย อย่าลืม66กับ67นะครับ
โอ้งามงาม
ปีใหม่ไทยปีใหม่ก็คือพศ จะทิ้งคงจะทิ้งทวนสงกรานต์หรือเปล่า คอยดูรัฐบาลเขาจะล็อกไหม
อืม
66กับ67ดูว่าเขาจะล็อกไหมถ้าล็อกก็พี่น้องถ้าชอบเลขพศ
อืม
2566 กับพ.ศ. 2567 ก็จัดไปตามปู่เทพบอกไปแล้วกัน
ครับ
ส่วนปู่เทพไม่ชอบแล้วเลข 66 กับ 67 เพราะว่าบอกมาหลายแล้วมันไม่ออก
มันไม่ออก
หรือว่ามันจะออกช่วงสงกรานต์ปีใหม่ไทยหรือเปล่า เพราะเลขปู่เทพดังซะเหลือเกิน ออกมาทีไรอั้นทุกที เพราะตรงกับเลขดังๆทุกๆคนนะครับ
ครับ
สำหรับงวดนี้คงไม่ดัง สำหรับพี่น้องที่จะกลับมาสงกรานต์ก็เมาห้ามขับนะครับ เช็ครถเช็คลมเช็คไฟให้มันดี แล้วค่อยเดินทางมาหาพี่หาน้องหาพ่อหาแม่นะครับ กลับมาทำบุญที่บ้านนะครับ บางท่านบางคนนะครับทำงานโรงงาน วิถีชาวบ้าน แม้แต่เงินจะกลับบ้านไม่มี
ครับ
ทำไมถึงว่าไม่มี ขอดใส่ซองผ้าป่าจนหมดนะครับ หาเงินมาซื้อปืนนะครับ ซื้อปืนฉีดน้ำให้ลูกให้หลานก็ไม่มีนะครับ ซื้อเสื้อมากระแลงให้พ่อแม่พี่น้อง คุณพ่อคุณตาคุณยายนำแน่นะครับ
ครับ
พาพ่อพาแม่ไปกินข้าวแซ่บๆพาพ่อพาแม่ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนะครับ ก็ได้ทุกท่านทุกคนนะครับ อย่าลืมไปเยี่ยมบ้านพ่อตาแล้ว ไปเยี่ยมบ้านแม่ยายแล้ว อย่าลืมบ้านพ่อบ้านแม่ตัวเองนะครับ บางคนก็มาบ้านปู่บ้านย่าแล้ว ก็อย่าลืมไปบ้านพ่อกับแม่ตัวเองด้วย อย่าปล่อยให้คนแก่ต้องชะเง้อคอยนะครับ ต้องแหงนคอยถาเบิ่งลูกถาเบิ่งเต้าของเฮา ฉะนั้นพี่น้องที่ฟังปู่เทพอยู่ในตอนนี้ อย่าลืมปีใหม่ไทยสงกรานต์น้ำอบน้ำหอมนะครับรดน้ำดำมือผู้เฒ่าผู้แอนะครับ เอาเงินใส่มือให้พ่อให้แม่พี่ให้น้องเฮานำแน่เปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนผ้าให้พ่อแม่พี่น้องของเฮานำแน่หากแม่นผู้ใดบ่มีเงินที่จะซื้อปืนฉีดน้ำบ่มีเงินที่จะซื้อเสื้อมากระแลงซื้อกางเกงขากล้วยซื้อเสื้อผ้าไปเปลี่ยนให้พ่อให้แม่อย่าลืมซื้อหยังพี่น้องนะครับ ซื้อเขาเอิ่นว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลซื้อลอตเตอรี่นะครับมื้อนี้สิทันบ่น้อถ้าไปเบิ่งในแผงเด้อปัญหามันยังเหลือเลขนะครับ028นะครับ
โอ้โห
เลข028เป็นเลข3โตนะครับ พี่น้องไปซื้อลอตเตอรี่เลย ผัดหามันออกมาสิได้เงินสิได้คำสิได้ค่ารถไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่เยี่ยมพี่เยี่ยมน้องเยี่ยมบางเทื่อได้ให้ค่าห้องเด้เลขเม็ดเดียวเลย
อืม
028ของทิพย์สถานปู่เทพ2โต้ก็คือ28นะครับ พิเศษอีหลีพี่น้องฟังห่วยปู่เทพมึงสั่งสิหลายโต้แท้พิเศษบ่ต้องใส่ลูกชิ้น36 36 มือนะมันออก62แม่นบ่
ครับ
ครับงวดนี้ถ้าบ่ออก36ปู่เทพสิบ่กินข้าวนะครับสิกินก๋วยเตี๋ยวแทน
เอาอีกแล้ว
ครับ
<laughs>
ถ้าบ่ออก36นี่สิบ่กินข้าวเลยสิกินก๋วยเตี๋ยวแทน
จักมือปู่
แม่น
สิบ่กินข้าวจักมื้อครับผม
3 มื้อสิกินก๋วยเตี๋ยวแทน
กินก๋วยเตี๋ยวแท้
สิกินก๋วยเตี๋ยวแทน
กินผักซะปู
กินผักถ้าเบิ่งเด้อเลข36พี่น้องนี่ พี่น้องถ้าเบิ่งเลยว่าเลข36นี่ เป็นเลขที่บ่อั้น63มันเคยออกบ่เขาเอิ้นว่าหวยแม่นในถิ่นเกิด
ค่ะ
มันออกดูบ่63
ก็มันบ่ปานใดเด้ค่ะแต่ว่า
43มันออกแล้ว
ค่ะ
63มัน62ก็ออกแล้ว63มันก็เคยออกเลยเด้แม่นบ่
ครับ
แต่ถ้าว่ามา63อีหลีเด้อค่ะ งวดที่แล้วคุณพ่อให้งวดนี้คุณพ่อให้อีกนะคะ ใช่ค่ะ
63นายกวิเชียรราชรักษาอดีต
ถูกค่ะ
นายก
ค่ะ
ครับฉะนั้น
ตรงกัน
กะลองๆเบิ่งเด้อค่ะ
ถ้าแม่นออก63ซึ่งตรงกับเลขปู่เทพ
จัดเลยปู
ครับ ขนลุกแล้ว
อืม
วิถีชาวบ้านเป็นจังได
ตื่นเต้นครับอาจารย์
บ่าวสังขารเสยยิ้มเปยเสย
ตรงกับเลขเพิ่นคือกันล่ะเนี่ย
ครับหากแม้นพี่น้อง บ่มีเงิน นะครับมาเที่ยวสงกรานต์63งามคักให้กำหัวบ่ต้องมันสิหลายโต
กลับก็ได้ค่ะเพราะว่า6กับ9ก็คล้ายๆกันเนาะบ่แม่นตัวเดียวกันแต่เป็นคล้ายๆกัน
เลย
ค่ะ
ครับพี่น้อง
มัน สิบ่จำเนาะ6 กับ9
ดูกันชัดๆไหม
ครับ
เนี่ยบางเทื่อพี่น้องปู่เทพเป็นหยังจังบอเขียนให้แน่วันนี้ขอบคุณ บ่าวเชียงคาน นะครับที่ซื้อ เครื่องนี้ยังนี่
บอร์ด
บอร์ด มาให้ปู่เทพ
กระดานไว้บอร์ด
นะครับ ชัดเจนป่ะครับ
ชัดครับ
ชัดเจน
ชัดค่ะ
เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเลขปู่เทพ
โอ้
แคปเลยนะคะทุกคนเพราะว่าสิเอาขึ้นไว้บ่นานเพราะว่าเดี๋ยวมันเพิ่นสิผิดตับ
สาธุสาธุสาธุแคปแคปครับพี่น้องครับ
ลบ
เพิ่น
ปู่เทพบ่ผิดแต่ว่าแอดสิบ่ได้เงิน
028นะครับพี่น้องครับ 02
028 ด้วยค่ะทุกคนเลขบ่หลายตัวนะคะสำหรับ
ถามปู่เทพ
020836
ของปู่เทพ
พอหลายตัวครับพี่น้องครับจัดพี่น้องครับ
งานนี้จัด
ค่ะ
แคปแคป
เต็ม
ปูที่วงแดงๆนี่คืออหยังคะ
มันใจดี
มั่นใจเด้
แน่
ปูชอบ
ว่าละตัว
นี่กินใจปู่เทพเลยได้นี่
วงแดงนี่ปู่เทพถึกใจ
มากหลาย
ค่ะ
ถ้าออก3ตัว028นี่กลับ6ประตูเลยเด้อพี่น้อง
อืม
28เนี่ยมากหลายเด้อ28นี่
ถ้าบ่ออกสิบ่กินข้าว สิกินก๋วยเตี๋ยวแทนนะ
28 มา
กินก๋วยเตี๋ยวแทน
3 มื้อ หมู่ว่าสิขี่ยอดบ่ นะครับ
28น่ะตึกเลขเจ้าของ
ถึงเลขบ่าวสำคัญอีก
ตึกเลขในใจนะตึกเลขในใจตึกเลขในใจ
ห้วย มันเป็นจังไดจัง แคปเลยแม่นบ่
ครับผมครับ
แคปแล้วเสียลง
ค่ะ
ครับผม
เรา
อย่าลืมค่ะอย่าลืม63ด้วยค่ะทุกคนงวดที่แล้วคุณพ่อให้อยู่ที่
ผมตามนะครับอาจารย์ครับ
ไอ้นี่นะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวลองเบิ่งอีกทีหนึ่งนะคะ
ที่ไปที่มาอย่างไรครับที่เลข ในบอร์ดนะครับ
เลขในบอร์ด
อืมที่ไปที่มานะครับ
ฝันต่องวด28ก็คือผีคนคนเดียวกัน
โอ้ฝันในความฝันใช่ไหม
ที่มาบอก26
โอ้
ที่มาบอก26ที
อืม โค้งสุดท้าย26ใช่ไหมปู่
่ FC ปู่เทพถูกเป็นบางคนที่มาหาในวันนั้น
อืม ว่า
ครับ
วันหวยออกใช่ไหม
ว่าเดี๋ยว
วันหวยออก26เม็ดเดียวไม่ได้กลับ
ครบ วินาทีสุดท้ายเนาะ
เสียดายบ่ได้มาตาม
ครับแล้วก็ส่งเลขให้กองสลากพลัสด้วย
อืม
26
โอ้
เม็ดเดียวผีคนเดียวมาบอก
อืม
ไอ้เราจะส่งให้บรรดาคณะศิษยานุศิษย์ ก็กลัวเขาหาว่าเราเลขเยอะ
ไม่ทัน ค่ะ
ก็เลยให้เฉพาะคนที่เขาโทรมาปู่เทพเปลี่ยนไหมเปลี่ยนครับตัวนี้
อืม
ครับเปลี่ยนไหมปูเปลี่ยนครับ 62เม็ดเดียว
วินาทีสุด เป็นวินาทีสุดท้ายกันเนาะ
เสียดาย
ครับเป็น วินาทีสุดท้าย ครับแล้วก็เพิ่นมาบอก028
งวดนี้028นะอาจารย์
ง
ครับ
วดนี้บอก 028
จากนั้นโดนเติบก็เลยมาบอกสุดท้ายคือ
โอ
36อีก
36 ค้รับมันก็เลยเป็นเลขเท่านี้เอง
028น่าจะเป็น
ไม่เยอะครับพี่น้องครับบ่เยอะ
เลข 3ตัว
ครับ6336น่าจะเป็นเลขล่างหรืออะไรหรือเปล่า
น่าเป็นล่างเนาะ เออเบิ่งกับ
ก็ยังไงก็อย่าลืม
วิเคราะห์ครับพี่น้องอย่าทิ้งขวด
ชอบตัวไหนตัวไหน08หรือ02อย่าลืมทุกตัวนี้ให้กลับด้วยนะ
เลขมีอยู่หาหางพี่น้อง
ครับเลขผีมันไม่เหมือนเลขมนุษย์มันสามารถ
อืม
พลิกแพลงได้เนาะ
พลิกแพลงได้ เพื่อนบอกว่า028อย่างเงี้ย
อืม
อืมครับ
ใช่ไหมอย่าลืมว่า28เป็นเลขปู่เทพเนี่ยคิดว่าดังมากนะ
แม่นครับ
อืม
028ปู่เทพเป็นเลขอ่างน้ำมนต์ด้วย และเป็นเลขผีบอกด้วย ซึ่งมันตรงกันไอ้
อืม
อืม
28เนี่ยมันก็น่าจะออกหลายครั้งแล้วมันไม่ออกแล้วเป็นเลขสุดท้ายคือเลขหลักกิโลให้โชคคือ28ด้วย
แมน
โอ
แมน
อืม้
แมน
นะครับ ส่วนเลข36มันก็คือเลขหลักกิโลให้โชคคือรูปปั้นตาอองด้วย
โอ
อืม้
นะ ก็ตรงกับเลขที่เอายังไงพี่น้องค่อยว่ากัน
ครับ
ขอให้มันออกในวันที่1ออกอะไรก็ได้3ตัวหรือ2ตัว
อืม อืม
ในบอร์ดเนาะ
นะครับ พี่น้องก็จัดไป ไปดูเลยว่าผลการเสี่ยงทาย สลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้ายตัวนี้มีไหม หรือ ตัวนี้มีไหม ตัวนี้มีไหมไปดูเอาแล้วก็ซื้อเลย
อืม
ไม่ได้บอกให้ซื้อหวยใต้ดินนะซื้อเลยซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
ค่ะ
นะครับปู่เทพการันตีว่าซื้อได้เลยบ่จับตำรวจบ่จับ
ค่ะ
ถ้าไม่ซื้อใต้ดินตำรวจจับเด้ นะครับ อย่าหาว่าปู่เทพพาให้พี่น้องงมงายเล่นการพนัน ถ้าท่านไม่ให้หวยลอตเตอรี่มาแล้วผมจะบอกหวยท่านได้ไง
แม่น
ครับ ว่ากันเลย
ค่ะ
นั่นนะครับ โอเคนะ
ครับ
ผมจะปิดนะ
รูด
ครับผม
ค่ะ
รูดตัวไหนได้บ้างครับอาจารย์
รูดตัวไหนได้บ้างมันเว้าบ่ถูก
อืม
เพราะว่ามันมากจังซี่
มักเมิดทุกโต
แม่น
รูดสองรูดศูนย์ก็ได้เนาะ
ครับ
มักเมิดทุกโต
มากบ่
ปู่ถ้าให้วิ่งเด่นนี้ปู่จะให้วิ่งตัวไหนคะ
อืมเด่น
เอาแบบจ๋าๆเลยแม่นบ่
ค่ะ ในใจปู่คือว่าอันดับหนึ่งเลยที่วิ่งเนาะค่ะ
6
วิ่งหกใช่ไหม
ค่ะตรงกันกับช่อง
กับวิ่ง 8
อ๋อ
หวยแม่นในถิ่นเกิดแล้วก็ทำกินในถิ่นเกิดนะคะทุกคนสำหรับ
6 กับ 8ครับรูด
ครับ
6 กับ 8 ค่ะอย่าลืม6กับ
6 กับ 8
ครับ
9นะคะทุกคน
8วิ่ง8เนี่ยถ้ามันเป็นสับมาเป็น83อย่างเงี้ยทำไง ไม่ได้ต้องเอา6ยืน6ไว้เลย
ไม่ลงไปเลยบ่
ปู่ถ้า83ก็ความเป็นได้ก็ใช่นะคะ
สูงสูงเลย
สูงสูงเหมือนกันค่ะ
ครับบางคนเขาจะให้038นะ แต่ปู่เทพให้028 36 28อย่าลืมตัวนี้เป็นตัวรองนะครับมีเกณฑ์ออกได้เลย
อ๋อตัวรองสองตัว
ค่ะ
ครับ
02กับ08ตัวรอง
ครับเป็นหยังปู่เทพจังบ่เบิ่งตัวนี้เพิ่นว่า
เออ
เบิ่งให้แน่
ค่ะ
อย่าตัดของปู่เทพออกได้
ตัดนี่ผ่านเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ ซื้อจังไดก็ได้ พันคูณพันพันคูณพันนี่เบิด
โอ้
ได้ 80,000 ได้ 70,000 ซื้อในเว็บได้เป็นแสน
ครับ
นั่นย่านแต่เขาสักดาบอย่าลืมสนับสนุนรัฐบาลนำซื้อลอตเตอรี่เด้อ
เป็นเลขทุก อันนี้ก็คือ ของแอดที่ได้มาจาก
ครับ
ธาตุของคุณพ่อนะคะ มีทุกตัวค่ะ
มีทุกตัวใช่ไหม
มีทุกตัวค่ะ
โอ้ ฉะนั้นพี่น้องที่ดูหวยแม่นในถิ่นเกิดบ่าวเสียงคาน ที่นี่วิถีชาวบ้าน ถ้าเชื่อและศรัทธาในตัวปู่เทพถ้ายังเป็น FC ปู่เทพอยู่ งวดนี้ ขอให้ท่าน มีเงินเที่ยวสงกรานต์
ครับสาธุสาธุสาธุ
มีเงินทำบุญสงกรานต์
สาธุนะคะทุกท่าน
ทุกท่านทุกคนนะครับสาธุ
สาธุครับ
ครับ
ครับที่นี่วิถีชาวบ้านก็ขอขอบคุณ ปู่เทพนะครับที่ว่าให้แนวทางการเสี่ยงโชควันที่1เมษายน2567พี่น้อง เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม รัวๆๆๆไปกับเฮงๆปังๆนะปู่เนาะ
แมน
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะสำหรับช่องหวย